กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น เอ่อเกมเกมที่เกมอะไรวะเนี่ยเกมเนี่ย มาเล่นกันครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเล่นอันนี้เล่นเป็นตั้งแต่ตอนนั้นละ มีมี มีมี skin เท่าไหร่ดู ใครอยากได้ก็มาแลกกับผมได้เลย ใครมีไทไททัน ทีวีแมนก็มาแลกกับผมได้เลยนะครับ ได้เลย อันนี้ผม ผมอยากเล่นตัวไก่มากเลย มันสนุกดี จะเปลี่ยนตัวกันตัวนี้กันนะครับ ผมมีตัวไม่ค่อยเยอะอะขอสักหนึ่งร้อยตัว ประมาณเท่านี้แหละ ใครอยากแลกแลกแลกได้เลยครับ ดูเลยครับผมผมมีจริงๆ อันนี้ไม่ใช่รหัสเพื่อนนะรหัสตัวเอง ยกให้พ่อแล้ว ใคร ใครสามารถเล่นด้วยก็มาเล่นด้วยได้เลยครับ จากวันนี้ วันนี้ผมเล่นคนเดียวเป็น มาดูกันครับ มาดู แต่ผมไม่มีไอตัวที่ซานต้านะครับ ไม่มีตัวซานต้า ผมชอบเล่นด่านนี้มากเลย มันสนุกดีอ่ะ ดูครับ ด่านพวกเนี้ยด่านไก่ๆอ่ะ มันสนุกมากเลย มันสนุกมาก เนี่ย แต่แรกอ่ะคือไม่เคยอ่ะ รอให้เพื่อนฟาร์มไว้ก่อนนะครับอันดับแรกดูเดี๋ยว เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน ไปส่งพี่ก่อน อันนี้เล่นกับ ใครก็ใครก็ไม่รู้อ่ะเล่นกับใครก็ไม่รู้ โอ้ยต้อง เดี๋ยวมานะครับ มาแล้วครับ แล้วผมขออัพตัว skin ก่อนนะครับ อันนี้เพื่อเขาคนอื่นใครมาเล่นก็ไม่รู้ครับ โคตรใจดีอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนนั่นนี่ นี่ผมมีไอ้ตัวนี้ด้วย สุ่มมาได้เลย ใครอยากได้เอาเลยครับ ผมให้ฟรีๆเลย ผมเล่นชนะไปสองสามรอบนี่แหละ ก็แพ้ตลอด แพ้ตลอดหนึ่งพันครั้งเลย ใครสนใจอยากเล่นด้วยก็มาเล่นด้วยได้เลยครับ มาช่วยแบกหน่อยดี เดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ให้หมดตัวเลย ต้องแลกกับทีวีแมนไฟฟ้า ดูครับ จริงๆผมสายเล่นเล่นเล่นตึงไง ผมสายเล่นตึง หกร้อยอ่ะเหรอรอเงินขึ้นไปสามร้อยก่อนนะครับ โอเค เงินครบสามร้อยสามร้อยแล้ว นี่แน่ นี่ไง นี่ไง ไอตีนไอตัวเนี้ยรหัสฟรี ใครอยากได้สนใจได้เลยครับ ใครสนใจมาเล่นได้เลยครับ ผมผมใจดี นี่ผมมีไอตัวนี้ด้วยครับ มีสองตัวนี้ ดูครับ ใครอยากเล่นด้วยมาเล่นได้เลยครับ กุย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  เฮ้ย ขอเลเซอร์เขียวได้ไหมครับ ใครใครกล้ามาแลกกับผมอะ ต้องเอา ผมก็ให้ สิบสิบตัวพอห้าเอา เลเซอร์เขียวน่ะ ง่ายมากเลยนะ เอาสีเลเซอร์เขียวอะ อันนี้เพิ่งด่าน สิบห้าแล้วนะครับ อันนี้ด่านสิบห้าแล้วครับ เดี๋ยวทำกองก่อนครับ อันนี้เพิ่งหัดเล่นครั้งแรกนะ อันนี้ อันนี้เล่นเล่นไปหลายครั้งอะตอนนั้นชอบเล่นปักฟุตมาก คือ แต่ตอนนี้ชอบไอ เกมอันเนี้ย เกมสวนส้วมพวกเนี้ย มันชอบโคตรชอบเลย มันสนุกมากอะ ผมมีหลายตัวเนี่ย ผมใช้ตั้งหลายตัว Scary โอสุตาเดเบสโต อิลูตาลาแก ตรงตรงนั้นแหละ รหัสนี้ก็ใครอยากได้ให้เลยครับ ฟรีๆ อันนี้เป็นรหัสพ่อแล้วนะ อันนี้ยกให้พ่อแล้ว แต่ห้ามเอานะครับ เอาไปเอาไปยืมเล่นได้นะครับ ห้ามบิด บิด บิดไปไปบอก ไปบอกอะไรวะ ไปบิด ไปบอก จี เอ็ม อัตโตเลยนะ คนเล่น Free Fire ข้าเคยเล่น Free Fire ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ไอ อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะ เคยเล่นตั้งแต่ตอนนั้นอะตั้งแต่มันเพิ่งมายังไม่เคยเลย เพิ่งหัดเล่นครั้งแรกนะ ดูครับ ด่านที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว นี่ครับ จอดจอด จอดให้หมด จอดตรงนี้แหละ แต่ จากตรงนั้นครับ ตอนนี้ใกล้พังแล้วครับ ป้อมบัญชาการป้อมบัญชาการตรงนี้เนี่ย นี่ครับ แล้วสนใจได้เลยครับ ขอจบเป็นเข้านี้ก่อนนะขอให้ถึงด่านสักสามสิบสี่สิบได้ไหมครับ ด่านสักห้าสิบผมเล่นไม่ค่อยไหว จริงๆครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นอะด่านที่ยี่สิบ บวกยี่สิบเอ็ด มันเล่นยากมากเลย ครับ
ข้าว
ยังไม่หิว
เอากินแล้วยัง
ยัง
กินไข่ต้มปะ
ยังไม่หิวครับอย่าไป
ตุยตุยตุย เขาบอกว่าถ้ากินข้าวเช้า
ครับ
กินคำหนึ่งก็ดีแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าต้องข้าวเช้านะ